เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราสำหรับตำแหน่งมิดฟิลด์ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์นี้กันก่อนเลย นั่นก็คือในรายของทางคาลวิน ฟิลลิปมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษที่กลับมาตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราอีกครั้ง หลังดาวเตะวัย 27 ปี เคยเป็นเป้าหมายแต่ก่อนเก่าของทีมเรา ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่เขายังลงเล่นให้กับยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดก่อนที่เจ้าตัวจะปฏิเสธการย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์และไปลงเอยกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยสนนราคา 45 ล้านปอนด์ แม้กระนั้นเขาก็แทบไม่ได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาทำให้เจ้าตัวตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่ทีมของเราก็กำลังมองหามิดฟิลด์ตัวใหม่ จึงพร้อมจะอ้าแขนรับเขามาร่วมทีม ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันในเรื่องดังกล่าวว่าลิเวอร์พูลได้ทำการติดต่อสอบถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของดีลนี้จริง แต่สถานการณ์ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เพราะตัวของฟิลิปเองยังคงหวังใจต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งกับต้นสังกัดปัจจุบันต่อไปก่อน โดยที่หงส์แดงเองก็ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการขอซื้อตัวเขา ลิเวอร์พูลได้เริ่มต้นการพูดคุยเพื่อขอให้แจ้งสถานการณ์เกี่ยวกับนักเตะอีกคน ซึ่งนั่นก็คือในรายของทางคาลวิน ฟิลลิปนะ โรมาโนกล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Kick.com มันเป็นความจริงที่ลิเวอร์พูลมีการสอบถามถึงสถานการณ์ของฟิลลิปเข้าไป แต่ตัวของนักเตะเองยังคงให้ความสำคัญอันดับแรกกับการอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปเสมอมา เขาต้องการอยู่ที่นั่นเพื่อแย่งชิงตำแหน่งภายในทีมซิตี้ อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้มันก็ยังไม่มีการเปิดการเจรจาอย่างเป็นรูปธรรมสำหรับทั้งสองสโมสรในดีลนี้นะ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพในแดนกลางของเรากันไปแล้ว ข่าวที่2ของวันนี้เราขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่มีข่าวกับทีมของเรามาอย่างยาวนานด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือทางมาติอุส นูเนส มิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสของหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์หลังจากลิเวอร์พูลเองก็เคยจดจดจ้องจ้องอยากจะได้ลายเซ็นของเขาตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวยังลงเล่นให้กับอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างสปอร์ติ้งลิสบอน ก่อนมันจะเป็นทางวูฟที่คว้าชิ้นปลามันไปครองเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยการทุ่มเงินเป็นค่าตัวสถิติสูงสุดของสโมสรที่ 45 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 38 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับเขา จากนั้นนูนเนสก็มาระเบิดฟอร์มเทพตลอดช่วง1ปีที่ผ่านมาบนเวทีพรีเมียร์ลีกและพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถปรับตัวเข้ากับการเล่นฟุตบอลที่อังกฤษได้ นั่นทำให้เรากลับมามีข่าวพัวพันกับเขาตั้งแต่ช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมาต่อเนื่องมาถึงช่วงต้นของตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยก่อนที่ข่าวคราวทั้งหลายจะเริ่มเงียบหายไปตามลำดับ ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมายืนยันว่ามันเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชิงลงมือในดีลนี้ไปแล้วด้วยการยื่นข้อเสนอมากกว่า 50 ล้านยูโรหรือราว 42.7 ล้านปอนด์ในการขอซื้อตัวนักเตะ เข้าใจว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ยื่นข้อเสนอในเบื้องต้นให้กับวูฟแฮมตันสำหรับการคว้าตัวมาเทอุส นูเนสแล้วนะโรมาโนโพสต์ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา ข้อเสนอทั้งหมดจะอยู่ที่ตัวเลขมากกว่า 50 ล้านยูโรพร้อมด้วยเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมที่รวมอยู่ในแพ็กเกจนี้แล้วด้วยตัวของนูเนสเองก็ได้ตอบรับว่าซิตี้คือจุดหมายปลายทางและเงื่อนไขส่วนตัวก็สามารถตกลงกันได้แล้ว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆเบรกอารมณ์จากเรื่องของการซื้อขายขายมาดูสถานการณ์ภายในทีมของเราเองกันบ้าง มาล่าสุดทางเยอร์เกน คล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราจัดการเรียกตัว2นักเตะดาวรุ่งอย่างไทเลอร์มอร์ตันและเทรนต์โคเน่โดเฮอร์ตี้ให้ขึ้นมาซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ เรื่องดังกล่าวได้รับการยืนยันจากทางคีเฟอร์แมคโดนัลล์นักข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรหลังพวกเขาทั้งคู่ถูกเรียกตัวขึ้นมาฝึกซ้อมที่สนามซ้อม AXA Training Center ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ไทเลอร์มอร์ตันได้มีส่วนร่วมกับการฝึกซ้อมที่สนามซ้อม AXA Training Center ในช่วงบ่ายวันนี้แมคโดนัลล์โพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา เขาไม่ได้ลงเล่นมาเลยนับตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาหลังจากมีอาการบาดเจ็บที่กระดูกฝ่าเท้าตามรบกวนขณะเดียวกันอีกหนึ่งนักเตะอย่างเทรนต์โคเน่โดเฮอร์ตี้ด้วยวัยเพียง 17 ปีก็ได้ขึ้นมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของสโมสรด้วย เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและน่าประทับใจในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ร่วมกับทีมชุดอายุไม่เกิน 18 ปีและทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปี ทั้งนี้ในรายของมอร์ตันได้รับการคาดหมายว่าน่าจะขึ้นมาช่วยทีมเป็นการชั่วคราวในช่วงที่ทีมของเรากำลังมองหามิดฟิลด์ตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมอีก ขณะที่โคเน่โดเฮอร์ตี้นั้นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง เมื่อเขาระเบิดฟอร์มกดไปแล้วถึง 2 ประตูกับอีก1แอสซิสต์ในช่วงต้นฤดูกาลนี้ให้กับทีมเยาวชนของเรา จนถูกนำไปเปรียบเทียบว่าอาจจะขึ้นมาสร้างความแตกต่างได้เหมือนอย่างทางเบนโด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมของเราได้ลงเล่นในศึกยูโรปาลีกซึ่งจะเป็นเวทีให้บรรดานักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลของสโมสรได้ปล่อยของกันอย่างเต็มที่สำหรับการแข่งขันในรอบแรกๆ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกไม้สัมภาษณ์เปิดใจเป็นครั้งแรกของอังเดร ทรินดาเดมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลหลังจากได้รับข้อเสนอจากทีมของเรา เมื่อทาง ESPN บราซิลสื่อชื่อดังจากแดนกาแฟได้รายงานข่าวล่วงหน้าไปแล้วว่าลิเวอร์พูลจัดการยื่นข้อเสนอแรกขอซื้อตัวดาวเตะวัย 22 ปีกับทางฟลูมิเนนเซ่ไปแล้วที่สนนราคา 30 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 25.5 ล้านปอนด์ แต่ข้อเสนอดังกล่าวจากยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ก็ประสบความล้มเหลวและถูกทางต้นสังกัดของนักเตะตอบปฏิเสธกลับมาแบบแทบจะทันควันหลังจากพวกเขาต้องการจะรั้งตัวนักเตะเอาไว้อยู่กับทีมถึงช่วงสิ้นสุดฤดูกาลลีกบราซิลเป็นอย่างน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขายังคงอยู่ในการแข่งขันรายการสำคัญอย่างศึกโคปาลิเบอร์ดาโตเรส นั่นทำให้นักข่าวจากทางโกลโบอีกสื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศบราซิลได้เข้าไปสอบถามเรื่องดังกล่าวกับตัวของอังเดรเองว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้างกับการที่เขาได้รับข้อเสนอเข้ามาเช่นนั้น นั่นทำให้เจ้าตัวออกมายอมรับแบบตรงๆเลยว่าเขามีความสุขที่สโมสรใหญ่ให้ความสนใจในตัวเขาแต่ก็ยังคงแบ่งรับแบ่งสู้ในการตอบคำถามด้วยการบอกว่าขอโฟกัสกับการแข่งขันกับทีมก่อนหลังจากกำลังเตรียมตัวทำศึกโคปาริเวอร์ดาโตเรสรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกกับโอลิมเปียสโมสรชื่อดังจากประเทศปารากวัยในวันพรุ่งนี้ เห็นได้ชัดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่คุณจะได้รับข้อเสนอเข้ามานะอังเดรกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมกำลังทำผลงานได้ดีและผ่านเข้ารอบโคปาลิเบอร์ดาโตเรสแถมยังอยู่หัวตารางของลีกบราซิลอีกด้วยมันไม่ใช่กับตัวผมแค่คนเดียวหรอกนะแต่คนอื่นๆก็คงได้รับข้อเสนอเข้ามาเหมือนกัน ผมมีความสุขกับข้อเสนอที่ได้ถูกยื่นเข้ามาขอซื้อตัวผมแต่วันนี้ความคิดของผมขอโฟกัสกับทางฟลูมิเนนเซ่ 100% ก่อน เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยเรื่องราวการยืนยันการคว้าตัวนักเตะใหม่มาเสริมทัพให้กับทีมของเราและเป็นในแผงมิดฟิลด์เสียด้วย หากแต่มันเป็นนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลอย่างทางเทรเอนโยนี่ที่เราไปคว้าตัวมาจากทางจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว และได้กลายมาเป็นนักเตะใหม่รายที่ 4 ของทีมเราในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โดมินิกโซบอสไลและวัตรุเอนโด อันที่จริงแล้วเรื่องนี้ผมก็ได้รายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันล่วงหน้าถึงการคว้าตัวหนุ่มน้อยวัยเพียง 16 ปีรายนี้ตั้งแต่เมื่อเดือนก่อน ก่อนที่มันจะกลายมาเป็นความจริงและได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการเสียที เมื่อตัวของเอ็นโยนี่เองเป็นคนโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาขณะที่กำลังชูเสื้อของลิเวอร์พูลอยู่ ด้านฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมายืนยันการย้ายทีมของนักเตะในครั้งนี้ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาแล้วอีกด้วย มันจบแล้วมิดฟิลด์มากพรสวรรค์ที่เกิดเมื่อปี 2006 อย่างเทรเอนโยนี่ได้ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาอยู่กับทางลิเวอร์พูล โรมาโนโพสต์พร้อมติดแฮชแท็ก LFC อย่างไรก็ตามตัวของเอนโยนี่จะยังไม่ได้ขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของเรา และเขาก็จะไปเริ่มต้นพัฒนาฝีเท้าของตัวเองกับทีมอะคาเดมี่ของเราขึ้นมาตามลำดับสำหรับการเป็นอนาคตของสโมสรลิเวอร์พูลต่อไป แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ